แล้วปรากฏว่าวันนี้ครับ การให้ความรู้เกี่ยวกับการเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก วันนี้กระทรวงอวนะโดยรัฐมนตรีศุภมาสอิศรภักดีนะวันนี้ เป็นประธานนะในการเปิดหลักสูตรนะหลักสูตรฉลาดเกมเงิน นี่ชื่อหลักสูตรนะ
เออชื่อดีนะ
ฉลาดเกมเงิน
ค่ะ
นะเพื่อรู้เท่าทันการจัดการการเงินในยุคนี้ โดยวิทยากรนะ คุณกรณ์จาติกวณิชฮะ
โอ้โห อดีตรัฐมนตรี
อดีตรัฐมนตรีคลังโลกนะ
สุดยอดเลย
นี่
คุณกรณ์
เนี่ยเป็นหนึ่งในวิทยากรด้วยเนี่ยคุณกรณ์จาติกวณิชฮะ
ค่ะ
นะ คุณศุภมาสอิศรภักดีรัฐมนตรีเนี่ยเปิดเผยครับว่า
ดิฉันได้รับตำแหน่ง
เห็นความสำคัญของการยกระดับความรู้ทางการเงินให้ประชาชนทุกกลุ่มนะเดี๋ยวลองฟังรายละเอียดเพิ่มเติมฮะ แล้วก็การเปิดตัวเนี่ยยังมีการเสวนานะครับมีทั้งโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์
เงินที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต ดิฉันเชื่อมั่นว่าความรู้ทางการเงินไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของตัวเลข
ดร.วรพลวิริยะธนานนท์จากตลาดหลักทรัพย์คุณทิวายอกนะ
หรือว่าการคำ
จากบิตครับนะแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันวันนี้ฮะ
โอ้แต่ละคนนะ
ฉลาดเกมเงิน
อย่างโค้ชหนุ่ม The Money Coach เนี่ย โอ้โหยุ้ยชอบฟัง
<laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ความรู้ที่สำคัญในยุคนี้นะครับ
ใช่ค่ะ